มึงเป็นควยมึงออกตัวมึงกับกูไม่ยัดแม่
ไอ้พวกเกรียนไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลย
แล้วเป็นที่อะไรสัตว์ทำไมกูต้องให้เกียรติอ่ะยัดแม่ไม่ใช่แม่กูนี่
รู้เฟดเฟดก็ฮาไอ้สัตว์แต่ทำมันรักษาหน้าไอ้เหี้ย นี่จะเจอพระเอกไอ้สัตว์
สุภาพบุรุษแบบมึงจะนั่งนอนมาเยอะแล้วไอ้สัตว์กูจะบอกให้ แถวบ้านกูสุภาพบุรุษแม่งสวดวัดหมดนะเว้ยรู้จักว่าสุภาพบุรุษไอ้สัตว์ ไอ้พวกออกตัวเรารักเธออะแม่งดิ้นทุกตัวไอ้สัตว์กูเห็น
คนดีไม่ค่อยได้แดกหรอกบอกให้เอสแม่ เฮ้ยเดี๋ยวซ้อมทีมเปล่าเฮ้ย